ปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
มาทานดีบูลกันนะครับ หายแน่นอน
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวอาตมาก็ขอขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
แน่นอนจริงๆค่ะห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรง
อืม ห้า อืม ค่ะ อืม เห็นบอกว่านะคะก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีกสามเดือนนะคะขออีกสี่เดือนนะคะขอลองทานยาดูก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะเป็นยังไงคะมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูล
อ๋อจริงมากเลยอืม
แน่นอนจริงๆค่ะห้ากล่องทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะแม่ซึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
ห้า อืม ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อือฮึ
ทรมานเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกทำไมเดินอย่างนั้น
อืม อือฮึ ค่ะนี่นะคะพี่ทัศนีนะคะก็จะชงแล้วชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะแล้วก็คนคนคนผงจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองๆเนาะค่ะนี่ก็คนประมาณนี้นะคะทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็เข้มข้นเนาะคุณแม่นะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีก็จะมาทานให้ดูการันตียืนยันปลอดภัยหายห่วงนะคะ
ค่ะ ทานง่ายค่ะค่ะ กินเลย
กินยัง
อ่าคุณคุณแม่จะทานแล้วนะคะทานได้เลยค่ะคุณแม่อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะทานง่ายไม่ขมไม่คาวแล้วก็ทานแล้วหายปวดกระปี้กระเป๋าขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้นหมดแล้วนะ
เอง
ไม่ได้คุ้มมากมากเลย
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยมปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆจะเดินลำบากมันเสียวมันมีหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็สิบสามปีได้ประมาณ
ค่ะ สิบสามปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะอาตมาก็ขอขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยมอาตมามาลองฉันดูก็ดีขึ้นจริงๆ
สองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
ค่ะ อ๋อแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ
ก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลยห้าชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้
แน่นอนปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูลกันนะครับ
ค่ะ
หายแน่นอนครับ ไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
คุ้มมาก
คุ้มมากเอาแบบนี้ค่ะ
สุดคุ้ม ผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกเจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs> มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
ผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะกระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกมีหลายๆเคสนะคะออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบูลช่วยได้เป็นอย่างดี